ในวันที่ 1 กันยายนของทุกปี เป็นวันรำลึกถึงบุคคลผู้ปลุกกระแสการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้กับสังคมไทยมาจนถึงปัจจุบันแฮชแท็กจะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องราวของสืบนาคเสถียรผู้ทุ่มเทเพื่อปกป้องทรัพยากรธรรมชาติกันครับ
ผมขอพูดในนามของสัตว์ป่า วลีที่มีความหมายอันลึกซึ้งของสืบนาคเสถียรหรือหัวหน้าสืบ อดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ผู้ที่ให้ความสำคัญต่อทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะสัตว์ป่าที่กำลังถูกคุกคาม ซึ่งในปีพ.ศ. 2532 ถือเป็นช่วงเวลาที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งต้องเผชิญกับการถูกบุกรุก ทั้งการตัดไม้ทำลายป่า และลักลอบล่าสัตว์ป่าอย่างต่อเนื่อง สืบนาคเสถียรบุคคลซึ่งได้ทุ่มเททำงานอย่างหนัก ทั้งการปกป้องผืนป่ากับผู้มีอิทธิพล และการรวบรวมข้อมูลทางวิชาการ เพื่อผลักดันให้ผืนป่าห้วยขาแข้งและทุ่งใหญ่นเรศวรได้รับการประกาศเป็นมรดกโลก โดยหวังยกระดับการปกป้องผืนป่าอันสมบูรณ์เหล่านี้ให้เป็นสากลและยั่งยืน ซึ่งการจากไปของสืบนาคเสถียรได้ปลุกกระแสการกระตุ้นเตือนให้สังคม หันมาให้ความสำคัญและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยมากยิ่งขึ้น โดยในวันที่ 9 ธันวาคม 2534 องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี เป็นแหล่งมรดกโลก และกำหนดให้วันที่ 1 กันยายนของทุกปี เป็นวันระลึกถึงความเสียสละของสืบนาคเสถียรที่ต้องการส่งต่อเจตนารมณ์ไปยังคนรุ่นหลัง ให้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ และร่วมกันสานต่อภารกิจในการปกป้อง ดูแล รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ธรรมชาติยังคงเป็นมรดกล้ำค่าของประเทศไทยตลอดไป